สวัสดีครับ กลับมาพบกับคอนเทนต์ใหม่ของช่องเรากับเกม fantasy euro กันครับ วันนี้เราจะไปวิเคราะห์และแนะนำนักเตะในกลุ่ม A B และ C กัน รวมถึงจะไปแนะนำช่องทางในการเล่นเกมด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ช่องทางในการเล่นเกม fantasy euro นั้นก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ช่องทาง ช่องทางแรก ผ่านทาง Official Website ของทาง UEFA ซึ่งจะเป็นการจัดทีมระยะยาว และมีชิปให้ใช้ประกอบไปด้วยในแต่ละ game week เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างสำหรับคนที่สนใจครับ และช่องทางที่ 2 ผ่านทาง gglive หรือขอบสนาม ซึ่งก็จะมีทั้งการเล่นเป็นระยะสั้นและระยะยาว ซึ่งตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้ว และกฎกติกาต่างๆ รวมถึงของรางวัล ก็น่าจะชัดเจนมากขึ้นในช่วงต้นเดือนมิถุนายน ทุกคนก็สามารถไปติดตามรายละเอียดและของรางวัลต่างๆ ได้ที่เพจ gglive ครับ ทีนี้เรามาเริ่มวิเคราะห์นักเตะของแต่ละกลุ่มกัน โดยจะเริ่มจากกลุ่ม A กลุ่ม A ก็จะประกอบไปด้วย อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ตุรกี และเวลส์ ทีมแรก ทีมชาติอิตาลี อิตาลีในรอบคัดเลือกนั้นก็ทำผลงานได้สุดยอดมากๆ พวกเขาชนะทั้ง 10 นัด ยิงได้ถึง 37 และเสียแค่ 4 ลูกเท่านั้น แต่ว่าคนที่ยิงให้ทีมในรอบคัดเลือกนั้นค่อนข้างจะกระจัดกระจาย เพราะฉะนั้นในการเลือกนักเตะอิตาลีเข้าทีมแฟนตาซี ผมจึงแนะนำไปที่ผู้รักษาประตูและกองหลังของพวกเขามากกว่า โดยคนที่น่าสนใจก็จะมีดอนนารุมะ โบนุชชี และสปีนาโซล่า เนื่องจากราคาที่ถูกกว่าคนอื่นที่ราคา 5.5 นั่นเองครับ ดอนนารุมะก็น่าจะเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีคะแนนเยอะที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ จากโปรแกรมที่ไม่ได้ยากมากของอิตาลี โบนุชชีก็เป็นกองหลังที่วางบอลยาวไปข้างหน้าอยู่บ่อยๆ ส่วนสปีนาโซล่าก็เติมเกมบุกได้มันเช่นกัน แต่เขาจะมีข้อเสียตรงที่เขาอาจจะแชร์เวลาลงเล่นกับเอเมอร์สันนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมจึงเชียร์ไปที่ดอนนารุมะกับโบนุชชีมากที่สุดในทีมอัสซูรี่ครับ ทีมที่ 2 สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างเน้นเกมบุก โดยพวกเขาลงสนามไป 8 นัดในรอบคัดเลือก ยิงไป 19 ประตู ตกนัดละ 2 ลูกกว่าๆ แต่ก็เช่นเดียวกันกับอิตาลี ผู้เล่นในแนวรุกของพวกเขานั้นยิงได้ค่อนข้างกระจัดกระจาย ส่วนกองหลังตัวจริงของพวกเขาก็มีราคาแพงอยู่ที่ 5.0 ขึ้นไป เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ค่อยชอบนักเตะของพวกเขาเท่าไหร่ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆ ก็คงเป็นเชอร์ดานชากิรี เพราะเขาเป็นคนเล่นลูก set piece ทั้งหมดให้กับทีมแดนนาฬิกานั่นเองครับ ทีมที่ 3 ทีมชาติตุรกี พวกเขานั้นถือเป็นหนึ่งในทีมมามืดในทัวร์นาเมนต์นี้เลยสำหรับผม เพราะใน 10 นัดที่พวกเขาลงสนามในรอบคัดเลือกไป พวกเขาเสียไปเพียง 3 ประตูเท่านั้น ซึ่งน้อยที่สุดเทียบเท่ากับเบลเยียม โดยกองหลังที่น่าสนใจที่สุดของพวกเขาก็คือโซยุนชู เซนเตอร์แบ็กจากทีมเลสเตอร์ที่มีลุ้นหม่งทำประตู ส่วนตัวเลือกรองลงมาก็จะเป็นโกและแบ็กของพวกเขา เซเคียและเซลิก ในราคาแค่ 4.5 เท่านั้น นอกจากนี้ ตุรกีก็ยังมีตัวเลือกมิดฟิลด์ราคาถูกอย่างยาซิชีในราคา 5.5 อีกด้วย ซึ่งปีนี้เขาทำผลงานกับลิวได้ดีมากๆ และน่าจะเป็นนักเตะในราคา 5.5 ไม่กี่คนที่มีส่วนร่วมกับเกมบุกมากขนาดนี้ครับ และทีมสุดท้ายในกรุ๊ป A ทีมชาติเวลส์ เวลส์นั้นก็เป็นหนึ่งในทีมที่ผมคิดว่าไม่ค่อยน่าเลือกเท่าไหร่จาก 2 ปัจจัย ปัจจัยข้อแรก โค้ชอย่างไลอันกิกส์ที่พาพวกเขาเข้ารอบมานั้น ตอนนี้ไม่ได้คุมทีมแล้ว และข้อที่ 2 ราคานักเตะตัวจริงของพวกเขานั้นค่อนข้างแพงนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมจึงค่อนข้างจะมองข้ามพวกเขาไป แต่ถ้าให้ผมเลือกนักเตะของพวกเขาจริงๆ ก็คงจะเป็นแกเรตเบลหรืออารอนแรมซี่ เพราะน่าจะมีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดแล้วครับ ต่อมากรุ๊ป B กรุ๊ป B ก็จะประกอบไปด้วยเบลเยียม เดนมาร์ก ฟินแลนด์ และรัสเซีย ทีมแรกเบลเยียม พวกเขาก็เป็นทีมที่ทำผลงานที่ดีที่สุดในรอบคัดเลือก โดยพวกเขาชนะทั้ง 10 นัด ยิงได้มากที่สุดและเสียประตูน้อยที่สุด โดยคนที่เป็นดาวซัลโวของพวกเขาก็คือลูคาคู รองลงมาเป็นอาซาและเดอบรอย เพราะฉะนั้นผมจึงค่อนข้างจะแนะนำไปที่ลูคาคูมากที่สุดในแนวรุกของพวกเขา รองลงมาเป็นเควินเดอบรอยครับ ส่วนผู้เล่นในแนวรับมีอยู่คนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเดนายเยอร์ หนึ่งในเซนเตอร์แบ็กตัวจริงในระบบหลัง 3 ของพวกเขา โดยราคาอยู่ที่ 4.5 เท่านั้น ซึ่งน่าจะตอบโจทย์มากๆในการจัดทีมจากราคาที่ถูกของเขาครับ ทีมที่ 2 เดนมาร์ก พวกเขาทำผลงานในรอบคัดเลือกได้ค่อนข้างดี โดยยิงตกนัดละ 3 ลูก และเสียนัดละเกือบประตู ผู้เล่นที่ผมสนใจในแนวรับก็จะมีไซมอนเคียและมาเอเล่ ซึ่งเป็นตัวจริงในราคา 4.5 ทั้งคู่ ไซมอนเคียนั้นก็เป็นกัปตันทีมเดนมาร์กและค่อนข้างจะการันตีตัวจริง ส่วนมาเอเล่นั้นก็เพิ่งมายึดตัวจริงได้ในช่วงหลัง และเขาก็เป็นแบ็กซ้ายที่เล่นเท้าขวาทำให้มักจะชอบยิงเองมากกว่าเปิดครับ ส่วนในแนวรุก โจนาสวิน และคริสเตียนไกเคีย ก็เป็นกองหน้าที่น่าสนใจและราคาถูกมากๆ แค่ 6.0 เท่านั้น แต่ข้อเสียก็คือ พวกเขาน่าจะได้ลงตัวจริงเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าใครเป็นตัวยืนของทีมจากนัดแรก เราอาจจะนำเขาเข้ามาในทีมในภายหลังได้ครับ ทีมที่ 3 ฟินแลนด์ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ฟินแลนด์เข้ามาถึงรอบแบ่งกลุ่มของยูโร โดยสตาร์ของพวกเขาเพียงหนึ่งเดียวก็คือติโมปุกกี้ กองหน้าจากทีมนอริช โดยยิงไปถึง 10 จาก 16 ลูกเลยทีเดียว ส่วนคนที่น่าสนใจที่ผมชอบมากๆอีกคนนึงก็คือฮาราเดกกี้ โกตัวจริงของพวกเขาในราคา 4.0 เท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาจึงเหมาะจะนำมาเป็นโกสำรองในทีมมากๆครับ และทีมสุดท้ายของกรุ๊ป B รัสเซีย จากที่อ่านมา รัสเซียทีมนี้ก็เป็นทีมที่เน้นรับแล้วโต้กลับเป็นหลัก โดยตัว target man ของพวกเขาก็คือดาวซัลโวของทีมอย่างดาซูบ้านั่นเอง นักเตะที่น่าสนใจของพวกเขาก็จะมีกองหลังตัวจริงอย่างเซเมนอฟในราคา 4.5 และอีกคนหนึ่งอเล็กซานเดอร์โกโลแวง มิดฟิลด์ในราคา 7.5 ซึ่งเป็นแม่ทัพของทีมชาติรัสเซีย แถมยังเป็นคนเล่นลูก set piece ทั้งหมดของทีมอีกด้วยครับ และกรุ๊ปสุดท้ายของคลิปนี้กรุ๊ป C ซึ่งประกอบไปด้วยทีมออสเตรีย ฮอลแลนด์ นอร์ทมาซิโดเนีย และยูเครน ทีมแรกออสเตรีย นักเตะที่น่าสนใจของพวกเขา กองหลังก็จะมีฮินเทอร์เรเกอร์ เซนเตอร์แบ็กของแฟรงก์เฟิร์ตในราคา 4.5 ซึ่งมีลุ้นลูกโหม่งอยู่ตลอด และอีกคนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือดาวิดอาลาบา ในราคาแค่ 5.5 เท่านั้น แถมยังได้เล่นลูกฟรีคิกและเตะมุมอีกด้วย เขาจึงเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ราคาถูกที่น่าสนใจครับ ส่วนคนอื่นๆอย่างอนาโตวิชหรือซาบิเซอร์นั้น ผมคิดว่าเขาราคาแพงไปหน่อย เราน่าจะมีตัวเลือกกองกลางและกองหน้าที่คุ้มค่ากว่าพวกเขาครับ ทีมที่ 2 ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีปัจจัยทำให้ไม่น่าเลือกนักเตะของพวกเขาเท่าไหร่ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมจากคูมันไปเป็นเดอบัว ซึ่งเดอบัวนั้นพาทีมฮอลแลนด์ชนะได้แค่ 4 จาก 9 นัดเท่านั้นตั้งแต่เขาเข้ามาคุม แต่ข้อดีของนักเตะฮอลแลนด์ก็คือ ราคาของพวกเขานั้นถูกมาก นักเตะที่น่าสนใจของทีมกังหันลม 2 คนแรก ก็จะเป็นทีมครูและไวเดา โกและแบ็กซ้ายของพวกเขาในราคาเพียงแค่ 4.5 เท่านั้น คนต่อมามิดฟิลด์จากอาแจ็กซ์ คลาสเซนในราคาแค่ 5.5 โดยฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเขาทำผลงานได้ดีมากๆกับสโมสร และอีกคนหนึ่งเบอร์กุส ปีกราคา 7.0 จากเฟเยนูร์ด โดยก็ทำผลงานกับต้นสังกัดได้ดีมากๆเช่นกันครับ ต่อมาทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนีย พวกเขาก็เข้ารอบมาแบบกระท่อนกระแท่น โดยยิงได้น้อยและเสียเยอะ ถ้าจะมีคนที่น่าสนใจของนอร์ทมาซิโดเนียก็คงจะเป็นนักเตะราคาถูกที่การันตีตัวจริง อย่างเช่นในแผงหลัง อาริโอสกี้ แบ็กซ้ายจากลีดส์ในราคา 4.5 แถมได้ขึ้นสูงเป็นถึงวิงแบ็ก และอีกคนหนึ่ง อาเดมี่ มิดฟิลด์ box to box ในราคา 5.5 ซึ่งจากที่อ่านมา นักเตะคนนี้ก็มีความคล้ายกับโทมัสซูเซกที่ขึ้นมาหม่งทำประตูได้บ่อยๆ ใครที่อยากเสี่ยงกับนอร์ทมาซิโดเนียก็จิ้มมาที่ 2 คนนี้ได้ครับ และทีมสุดท้ายทีมชาติยูเครน ยูเครนก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เสียประตูน้อยมากๆ แค่ 4 ลูกเท่านั้นจาก 8 นัด เพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่กองหลังของพวกเขากัน คนที่น่าสนใจที่สุดก็จะเป็นไมโกเลนโก กองหลังในราคาแค่ 4.5 ซึ่งสามารถไปเล่นเป็น box to box ได้ด้วย และอีกคนหนึ่งซินเชนโก เพราะเวลาเขาลงสนามให้ทีมชาติยูเครน เขาจะเล่นเป็นมิดฟิลด์จึงคุ้มค่ากับราคามากๆครับ และนี่ก็เป็นสรุปนักเตะทั้งหมดที่น่าสนใจและคุ้มค่ากับราคาในกลุ่ม A B และ C ครับ แล้วไว้คลิปหน้าเรามาดูกันต่อที่กลุ่ม D E และ F กัน คนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ในตอนหน้าด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ